เคล็ดลับย้อนวัยดูไม่แก่ตลอดชีวิต หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราจะดูแบบแข็งแรงดู fresh ตลอดผมบอกว่าทำได้ เราแข็งแรงเราดู fresh เราดูอ่อนกว่าวัยเมื่อเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันได้ โอเค เราอาจจะไม่สามารถแบบหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลาได้นะครับผมบอกอันนั้นคงทำไม่ได้ แต่ผมบอกเลยว่าอย่างน้อยคุณจะสามารถดู alert คุณดูผมมาอายุ 40 กว่านะครับ ริ้วรอยผมยังไม่มีเลย ซึ่งโดยมาตรฐานแล้วเกิน 35 จะต้องมีริ้วรอย คุณยังไม่เห็นริ้วรอยเลยโบท็อกก็ไม่ใช้ฟิลเลอร์ก็ไม่ใช้นะครับ ผมไม่ใช้ไลโบน่าเลยนอกจากครีมกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ ผมจะแนะนำอาหารที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้เพื่อทำให้ คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 1 คือน้ำมันโมเลกุลเล็ก ทำไมต้องเป็นน้ำมันโมเลกุลเล็ก เพราะเวลาคุณทานน้ำมันพืชโดยส่วนใหญ่หรือน้ำมันหมูก็ตาม โมเลกุลมันจะใหญ่ คุณต้องรอให้มันตัดพันธะเนี่ยใช้เวลานานทำให้การเอาไปใช้เนี่ยช้า ดังนั้นมันก็จะทำให้บางคนเนี่ยทานของทอดแล้วอ้วน แต่ถ้าคุณทานน้ำมันโมเลกุลเล็ก เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมัน MCT oil มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถเอาน้ำมันไปใช้เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญที่ดีขึ้น โดยเฉพาะน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกเนี่ยเอาไปราดกับสลัดนี่เจ๋งมากทุกคน เพราะน้ำมันมะกอกมี MUFA MUFA มี MUFA ถึง 73% แล้ว MUFA เนี่ยโมเลกุลมันเล็กทุกคน มันก็เลยเอาไปใช้ได้ง่าย และแถมตัวมันมีวิตามิน E เป็นส่วนประกอบ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายตัวมากเลย ดังนั้นน้ำมันมะกอกเนี่ยจึงอยู่ในอาหารสุขภาพหลาย ๆ อย่างที่ช่วยทำให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ข้อที่2โอ้โห นี่ขาดไม่ได้ ใครไม่รู้จักคือแปลกมาก เขาเรียกว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระในธรรมชาติ สารต่อต้านอนุมูลอิสระมีเยอะมาก แล้วทำไมต้องกิน ทำไมคนสมัยก่อนไม่กิน คุณคิดดูสมัยก่อนนั่งเกวียน ไม่มีควันพิษเลย คนสมัยก่อนนะทำอาหารเอง ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมใด ๆ ดังนั้นมลพิษมันน้อย ร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารต่อต้านอนุมูลอิสระมาก เราก็แข็งแรงได้ แต่ในปัจจุบันนะถ้าเราไม่ทานสารต่อต้านอนุมูลอิสระเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออนุมูลอิสระที่เรารับมาอย่างเช่น PM 2.5 เนี่ยหายใจเข้าไปทุกวันนะมะเร็งถามหาความแก่ถามหาไตเสื่อมถามหาโอ้ยถามหามากมายก่ายกองนะดังนั้น สารต่อต้านอนุมูลอิสระหาง่ายมาก เดินเข้าไปในร้านคาเฟ่สั่ง ชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็นแบบไม่ใส่นมไม่ใส่สารเติมเต็มใดๆ คุณได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้ว คุณเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ซื้อธัญพืชมาเช่นแอลมอนด์วอลนัทฮัสเซลนัท เมล็ดฟักทอง คุณได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้ว ถ้าคุณไปดูใน shelf ที่เป็นอาหารเสริม คุณซื้อมาวิตามินซีวิตามิน E นะครับสารสกัดจากเบอร์รี่เชอร์รี่ต่างๆ โอ้เยอะแยะทุกคนสารต่อต้านอนุมูลอิสระเพียบข้อที่ 4 อันนี้แบบพลาดไม่ได้เลย คือการออกกำลังกาย หลายคนคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อ้วนฉันออกกำลังกายไหม คุณรู้ไหม ออกกำลังกายเท่ากับย้อนวัย คนที่ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่เขาจะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลง แต่ถ้าคุณยังออกกำลังกายอยู่เสมอ มันจะกระตุ้นไปบอกร่างกายว่า ซ่อมแซมหน่อย ซ่อมแซมหน่อย ดังนั้นหมายความว่าทุกครั้งที่คุณออกกำลังกายแค่ 15 นาทีตอนเช้า มันจะส่งสัญญาณบอกสมองคุณว่าให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมากกว่าคนปกติที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ดังนั้น การออกกำลังกายแต่พอเหมาะ ประมาณ 15-30 นาทีในตอนเช้า ไม่ทำให้คุณง่วงระหว่างวันด้วย แถมทำให้คุณ fresh กลางคืนนอนหลับดี ดังนั้นใครที่นอนไม่หลับเนี่ยออกกำลังกายตอนเช้า หรืออย่างน้อยอาจเดินออกกำลังกายตอนเย็นสัก 30 นาทีแบบสบายๆเนี่ยคุณจะนอนหลับง่าย การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอดี ดังนั้นคุณจะดูแบบ young ดู young หมายถึง YOUNG นะ ดูแบบดู fresh ดูสุขภาพดี ดูแบบมีพลังงาน ดูมี energy ตลอดเวลา ข้อที่ 4 คือผัก 5 สี ทำไมผมถึงเน้นผักหรือผลไม้ 5 สี เพราะว่าทุกสีเนี่ยถ้าคุณไปดูในงานวิจัย ทุกสีหมายถึง 1 หรือ 2 สารต่อต้านอนุมูลอิสระ เช่นที่เราได้ยินบ่อยๆ มากๆเลยก็คือสีส้มในแครอทคือเบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนเนี่ยเวลาที่มันเข้าอยู่ในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A โดยธรรมชาติ และทำให้คุณแก่ช้าลง ถ้าคุณทานมะเขือม่วงนะหรือว่าทานเป็นอะไรก็ตามที่เป็นสีม่วงรวมถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ คุณจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมาก เขาเรียกว่าแอนโทไซยานิน สารตัวนี้ก็จะทำให้คุณน่ะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ชะลอความแก่ทำให้คุณดู fresh ดูหนุ่มอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับใครก็ตามที่บอกว่าโห ของทานเยอะมากเลยทำยังไงดีเลียนแบบผมก็ได้ ผมเนี่ยจะทาน New CB ทำไมต้องทานเป็น New CB เพราะว่าผมพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวิตามินส่วนใหญ่มันไม่โดนใจผม ผมก็เลยเอามารวมเองงั้นทาน New CB แค่วันละ 1-2 เม็ดเนี่ยคุณจะช่วยชดเชยในบางวันที่คุณไม่ได้ทานผัก 5 สี ไม่ได้ทาน วิตามินที่จำเป็นในการช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ โดยปกติ New CB 1 กระปุกจะทานได้ประมาณ 1 เดือน 650 บาทพิเศษมากเลยนะครับ ผมให้คุณมีสิทธิ์ส่งฟรีเฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้เท่านั้น พิมพ์ 650 วรรคด้วยจำนวนคุณจะได้ส่งฟรีนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่อยากได้สิทธิ์ส่งฟรี พิมพ์ 650 วรรคด้วยจำนวนไม่พอ แคปหน้าจอแล้วไปบอกแอดมินว่าเนี่ยฟังมาจากคลิปนี้ ผมให้พิเศษส่งฟรี ส่วนใครก็ตามไม่ได้ฟังคลิปนี้ทุกคน เขาจะต้องเสียค่าส่ง 50 ถึง 100 บาทขึ้นอยู่กับน้ำหนักของพัสดุและระยะทางดังนั้นยินดีด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเป็นแสงสว่างให้กับประเทศนี้ คุณต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะคนที่สุขภาพย่ำแย่จะเป็นภาระให้กับสังคม แต่ถ้าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรง คุณจะสามารถเป็นแสงสว่างให้กับประเทศนี้ไปอีกยาวนาน รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ